ที่ดินแดนแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งกำลังต่อสู้กับมังกรอยู่ มังกรที่เห็นผู้บุกรุกก็ทำการโจมตีใส่ทันที แต่ชายคนนี้ก็ใช้เพียงแค่มือเดียวจัดการกับมังกรตัวนี้ไปได้ ถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่แค่นี้ก็ยังไม่พอ เราต้องแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ ตัดมาที่เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ในตอนนี้เขาก็กำลังสู้กับมังกรอยู่ ระหว่างที่กำลังจะถูกมังกรโจมตี ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาช่วยเอาไว้ หลังจากที่จัดการมังกรได้ เด็กผู้หญิงก็บอกต้องตื่นตัวตลอดเวลานะ เข้าใจไหมแร็กน่า แร็กน่าก็บอกขอบคุณนะเลโอ แร็กน่าก็ได้บอกมังกรนั้นเป็นตัวตนที่มีมาตั้งแต่โบราณ และวิธีที่จะฆ่ามังกรมีอยู่สองวิธี วิธีแรกคือใช้จิตเงินที่ปล่อยออกมาจากอาวุธสีเงิน มันนั้นสามารถแช่แข็งเลือดของมังกรได้ และอีกวิธีคือการให้ดวงอาทิตย์แผดเผาร่างของมัน หลังจากที่แร็กน่ากับเลโอปราบมังกรเสร็จ ทั้งสองคนก็ได้กลับมาที่เมือง ซึ่งชาวเมืองก็ต่างพากันรู้จักเลโอ เพราะเธอเป็นคนที่มีชื่อเสียงในฐานะนักล่ามังกรที่มีฝีมือดีมากๆ แร็กน่าก็บอกถึงแม้ว่าเลโอจะอายุแค่ สิบสอง ปี แต่เลโอก็สามารถจัดการมังกรได้เยอะที่สุดในกิลด์และเธอนั้นก็คงจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้อีก เพราะเธอเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดที่จะเป็นนักล่ามังกร ด้วยความอิจฉาและความหวาดกลัว ผู้คนก็เลยเรียกเธอว่าหญิงสาวผู้ที่เป็นที่รักของดาบเงิน แต่สำหรับเราแล้วเลโอก็เปรียบเสมือนฮีโร่ ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังนั่งกินข้าวอยู่นั้น ก็มีนักผจญภัยโต๊ะข้างๆแซว เฮ้ยแร็กน่าได้กินข้าวที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของเด็กเนี่ยคงอร่อยน่าดูสินะ แร็กน่ากับเลโอที่ได้ยินแบบนั้นก็งงว่าชายคนนี้เป็นใคร นักผจญภัยคนนั้นก็บอกฉันมีชื่อว่าไซส์เป็นอันดับสองรองจากเลโอแค่นั้น ไซส์ก็ได้บอกแร็กน่าทั้งๆที่นายเป็นคนกระจอกแท้ๆแต่กลับมาจับคู่กับเด็กอัจฉริยะ รู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังเป็นตัวถ่วงอยู่นะเลโอที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอม เธอก็ได้ถามกับไซส์ต้องการอะไรจากดาบเงินหนึ่งเล่ม เงินทอง ชื่อเสียง แกอยากได้มันไปถึงไหนกัน ฉันนั้นอยากเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด อยากจะแข็งแกร่งให้เหนือกว่าสิ่งอื่นใด เพราะงั้นฉันถึงได้มาเป็นนักล่ามังกรไงล่ะ เพราะมังกรเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด ฉันนั้นจะล่ามันไปเรื่อยๆ และจะล่าพระเจ้าของพวกมันด้วย ฉันจะทำให้ทุกคนยอมรับว่าฉันแข็งแกร่งที่สุด แล้วพวกแกล่ะ มีใครอยากจะมากับฉันไหม แต่แล้วก็ไม่มีใครตอบเลโอสักคนนอกจากแร็กน่า ฉันนี่แหละจะตามเลโอไปนะ เลโอที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก เห็นไหมล่ะ เพราะอย่างนั้นฉันถึงได้ชอบแร็กน่าไง จากนั้นเลโอก็ได้บอกกับแร็กน่า พวกเรากลับไปพักกันดีกว่า พอเลโอหลับแล้วแร็กน่าก็ออกไปฝึกซ้อมอยู่คนเดียว เพราะแร็กน่ารู้ตัวดีว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์ที่จะเป็นนักล่ามังกร ถึงแม้ว่าจะพยายามหนักแค่ไหนก็ยังเทียบเลโอไม่ติด กว่าเราจะแข็งแกร่งได้ขนาดนั้นก็คงจะตายก่อนละนะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ขอให้การตายเป็นประโยชน์ต่อเลโอสักนิดก็ยังดี ระหว่างนั้นก็มีชายผมขาวพูดขึ้นมาว่า มันไม่เป็นจริงหรอก นายจะต้องสูญเสีย แร็กน่าพอได้ยินแบบนั้นก็ได้เห็นภาพพายุเพลิงพร้อมกับเสียงผู้คนกรีดร้อง แร็กน่าก็งงนี่คืออะไรน่ะ แต่แล้วแร็กน่าก็ได้เห็นภาพของเลโอที่ถูกมังกรฆ่าตาย แร็กน่าที่เห็นแบบนั้นก็เจ็บปวดใจ แต่พอได้สติแร็กน่าก็คิด เมื่อกี้นี้เป็นฝันหรือเปล่านะ แต่ชายผมขาวก็ได้บอกอีกไม่นาน วันถัดมาเลโอกับแร็กน่าก็ได้มาที่บอร์ด quest ซึ่งช่วงนี้ก็ไม่มี quest ให้ทำไซส์ที่เห็นแบบนั้นก็บ่นช่วงนี้ไม่มี quest ให้ทำเลยเลโอก็บอกกับแร็กน่าว่าเราไปพักกันเถอะจากนั้นแร็กน่าก็ได้มาตัดผมให้เลโอในระหว่างที่กำลังตัดผมแร็กน่าก็ได้เห็นภาพที่เลโอถูกมังกรฆ่าตายแม้แต่ตอนนอนแร็กน่าก็ฝันถึงเหตุการณ์เดิมๆที่เลโอถูกมังกรฆ่าตายตัดมาในตอนที่แร็กน่ากำลังฝึกดาบระหว่างที่พักก็ได้ยินเสียงของชายผมขาวพูดขึ้นมาว่านายจะสูญเสียแร็กน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งฝึกหนักขึ้นกว่าเดิมตัดมาที่กลุ่มนักผจญภัยของไซส์ไซส์ก็รู้สึกแปลกใจกับการเคลื่อนไหวของพวกมังกรเพราะดูเหมือนว่าพวกมันจะยกฝูงไปทางทิศตะวันออกซึ่งที่นั่นก็คือที่ตั้งของเมืองโดนาพีเอลเลโอที่ได้ยินแบบนั้นก็นึกถึงอาหารแสนอร่อยถ้าหากมันมุ่งหน้าไปที่นั่นเราไปล่ามันและแวะกินอาหารที่นั่นสักหน่อยดีกว่านะแร็กน่าก็ได้แต่ยืนเหม่อคิดถึงเรื่องที่เลโอถูกมังกรฆ่าตายภาพที่เราเห็นนั่นเป็นความฝันหรือยังไงกันแน่และชายคนนั้นเป็นใครกันระหว่างนั้นเลโอก็ได้เรียกสติแร็กน่าเลโอที่เห็นว่าใต้ตาของแร็กน่าดำแถมฝ่ามือก็ยังมีรอยถลอกเต็มไปหมดหลายวันมานี้นายคงจะพยายามอย่างมากเลยสินะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอทำไมถึงได้รีบร้อนใจนักล่ะแร็กน่าก็ถามต้องทำยังไงถึงจะเป็นกำลังให้กับเลโอได้เลโอก็บอกในตอนที่เจอนายครั้งแรกฉันคิดว่านายจะต้องแข็งแกร่งพอๆกับฉันแร็กน่าก็บอกจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันฉันนั้นไม่มีพรสวรรค์เหมือนกับเลโอหรอกนะเลโอก็บอกใช่นายไม่มีพรสวรรค์ที่จะเป็นนักล่ามังกรแต่ฉันก็รู้สึกได้ว่านายจะแข็งแกร่งขึ้นแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่และอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้นายเป็นแบบนั้นฉันนั้นก็คาดเดาไม่ได้แต่ก็จะรอนะจนกว่าจะถึงตอนนั้นฉันจะปกป้องนายเองในตอนที่แร็กน่ายังเด็กพ่อกับแม่ของแร็กน่าถูกมังกรฆ่าตายพอย่ารับแร็กน่าไปดูแลก็ถูกมังกรฆ่าตายไปด้วยเหมือนกันพอมีเศรษฐีรับไปเลี้ยงบ้านของเศรษฐีก็ถูกมังกรเผาไม่ว่าแร็กน่าจะไปอยู่ที่ไหนมังกรก็จะตามไปถล่มที่นั่นตลอดแต่ถึงอย่างนั้นแร็กน่าก็รอดมาได้ทุกครั้งจนวันหนึ่งแร็กน่าก็ได้มาเจอกับเลโอเลโอก็ชวนให้มาเป็นนักล่ามังกรด้วยกันเพราะการที่มีชะตาต้องกันกับมังกรสำหรับนักล่ามังกรแล้วเป็นเรื่องที่ไม่เลวเลยนะยิ่งรอดมาได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะนับตั้งแต่วันนี้ไปนายเป็นนักล่ามังกรแล้วนะจากนั้นแร็กน่าก็ได้ร่วมเดินทางกับเลโอแร็กน่าที่รู้ถึงความแข็งแกร่งของเลโอก็คิดเธอคนนี้แข็งแกร่งจนคิดภาพการตายของเธอไม่ออกเลยวันถัดมาทางกิลก็ได้รายงานตอนนี้เมืองโดนาพีเอลถูกมังกรถล่มยับไปแล้วเลโอที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจทำไมกันทั้งๆที่เมืองนั้นเป็นที่ที่ไม่จำเป็นต้องมีนักล่ามังกรเลยไม่ใช่หรอไซก็บอกฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันทันทีที่พระอาทิตย์ตกดินก็มีฝูงมังกรจำนวนมากบุกเข้าไปโจมตีและการติดต่อก็ขาดหายไปและในตอนนี้ทางอาณาจักรก็ได้ประกาศ quest ฉุกเฉินแล้วไซก็บอกให้เลโออยู่ที่นี่ไม่ต้องไปที่นั่นเดี๋ยวเธอจะแย่งผลงานของฉันไปหมดแร็กน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ยืนเงียบนึกถึงเรื่องในความฝันที่เลโอถูกมังกรฆ่าตายและในตอนนี้เมืองที่พวกเขาอยู่ก็กำลังถูกมังกรโจมตีแล้วเช่นกันแร็กน่าที่เห็นแบบนั้นก็จับมือเลโอพร้อมกับที่บอกเรารีบหนีไปจากที่นี่กันเถอะเลโอก็บอกไม่เป็นไรหรอกฉันไม่ตายง่ายๆอยู่แล้วจากนั้นเลโอก็วิ่งออกไปจัดการกับมังกรทันที ในตอนนี้ในเมืองนั้นถูกมังกรบุกโจมตี ทุกคนโดนฆ่าและเมืองถูกเผาทำลายทั้งหมด ระหว่างนั้นก็มีมังกรตัวหนึ่งพูดขึ้นมาว่า พวกมนุษย์ทั้งหลายจงล่มสลายไปซะ ตัดมาที่แร็กน่า แร็กน่าก็วิ่งตามเพื่อที่จะไปช่วยเลโอ ระหว่างทางที่วิ่งไปก็ไปเจอกับมังกรในความฝันที่ฆ่าเลโอ พอนึกถึงความฝันแร็กน่าก็รู้สึกโกรธ ฉันจะไม่ยอมให้เลโอตายเด็ดขาด ไซที่เห็นมังกรก็ไม่อยากจะเชื่อ ทำไมถึงได้มีมังกรระดับสูงอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ระหว่างนั้นแร็กน่าก็กระโดดพุ่งเข้าไปโจมตีเจ้ามังกร เจ้ามังกรที่เห็นแบบนั้นก็โจมตีสวนกลับจนแร็กน่ากระเด็นตกน้ำไป เลโอที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้ไซไปช่วยแร็กน่า ส่วนทางนี้เธอจะเป็นคนจัดการเอง เลโอก็บอกแกกล้าดียังไงมาทำร้ายแร็กน่าของฉัน ฉันจะจัดการแกให้ได้เลย ทางด้านแร็กน่าที่กำลังจมน้ำก็ได้คิด ถ้าหากฉันต้องสูญเสียเลโอไปจริงๆ ฉันจะฆ่าล้างบางพวกมังกรให้หมดทุกตัว ตัวฉันเองจะต้องสู้ไปจนกว่าจะถึงขีดจำกัด เพื่อที่จะได้รับความแข็งแกร่งที่รออยู่ ระหว่างนั้นแร็กน่าก็ได้เจอกับชายผมขาว ชายผมขาวก็ได้บอกอนาคตของนายมันเคยเป็นอดีตของฉัน แร็กน่าก็ถามนายคือฉันในอนาคตอย่างนั้นเหรอ ชายผมขาวก็บอกฉันไม่ยอมยกโทษให้นายหรอกนะ ที่เอาแต่บูชาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเป็นฮีโร่และได้แต่ทำตัวอ่อนแอ ถ้าหากว่าเป็นสิ่งสำคัญจริงๆ ก็ควรจะแข็งแกร่งกว่าใครหน้าไหนเพื่อที่จะปกป้องสิ ตัวฉันในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าใครหน้าไหนทั้งนั้น แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับราชามังกรได้เลย ถ้าหากเป็นตอนนี้ฉันสามารถปกป้องทุกสิ่งที่เคยสูญเสียไปได้แน่ แต่ในตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรที่ให้ปกป้องอีกแล้ว แล้วฉันจะแข็งแกร่งไปเพื่ออะไร เพราะสิ่งที่ฉันอยากจะปกป้องมันสูญเสียไปแล้ว แร็กน่าที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก งั้นก็ส่งมันมาให้ฉันสิ ความแข็งแกร่งที่นายมี ฉันต้องการใช้มันเดี๋ยวนี้เลย ชายผมขาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ใช้ดาบเงินแทงใส่แร็กน่าพร้อมกับที่บอก ฉันตั้งใจจะทำแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ในวันนั้นถ้าฉันมีความแข็งแกร่งในตอนนี้ ฉันก็คงจะไม่สูญเสียคนสำคัญไป จากนั้นแร็กน่าก็ร้องตะโกนด้วยความเจ็บปวด เส้นเลือดในร่างกายเหมือนจะระเบิดออกมา ชายผมขาวก็บอกอีกแค่แป๊บเดียว อดีตกับอนาคตก็จะเชื่อมถึงกันแล้ว ต่อจากนี้ความแข็งแกร่งของฉันจะไหลเข้าไปในตัวของนาย แต่มันก็มีสิ่งที่ต้องแลกอยู่เหมือนกัน ซึ่งแร็กน่าก็ยอมแลกทุกอย่าง ขอแค่มอบพลังที่แข็งแกร่งให้กับเขา ตัดมาที่เลโอ เลโอก็ได้สู้กับเจ้ามังกรจนหมดแรง เจ้ามังกรก็บอกอย่าได้เอาข้าไปเปรียบเทียบกับพระเจ้าผู้เป็นจุดสูงสุดของทุกเผ่าพันธุ์ สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำอย่างพวกแกจงหายไปซะ เจ้ามังกรก็ได้บอกข้ามีชื่อว่ากิมเวลเต้ เป็นเผ่าพันธุ์ปีกลำดับที่สิบ เป็นตัวตนชั้นต่ำในหมู่มังกรระดับสูงที่พวกแกเรียกไงล่ะ ที่เมืองนี้ต้องล่มสลายเป็นเพราะพระเจ้าของพวกเราชอบขนมที่มนุษย์ทำขึ้นมา ซึ่งร้านนั้นก็อยู่ในเมืองโดนาฟิเอล แต่เมื่อวันก่อนร้านนั้นถูกพวกหัวขโมยทำลายทิ้ง ทั้งๆที่เมืองนั้นเป็นเมืองที่พวกเราเผ่าพันธุ์ปีกให้การคุ้มครองอยู่แท้ๆ พระเจ้าของพวกเราจึงเสียใจมากเลยต้องการทำลายอาณาจักรทั้งหมด กิมเวลเต้ก็บอกการล่มสลายของอาณาจักรมนุษย์ขึ้นอยู่กับพระเจ้าของพวกข้าที่เป็นคนกำหนด สำหรับเผ่าพันธุ์ของพวกข้าแล้วนักล่ามังกรไม่ใช่ภัยอะไรเลย เจ้าจงหายไปซะ แต่แล้วในระหว่างนั้นกิมเวลเต้ก็สัมผัสถึงจิตสังหารอะไรบางอย่างได้ พอหันกลับไปดูก็เห็นมังกรทั้งหมดถูกฆ่าตายด้วยการแช่แข็ง ซึ่งนั่นก็เป็นฝีมือของแร็กน่าที่ตัดสินใจที่จะล้างบางพวกมังกร ถึงแม้ว่าจะเกือบตายมาหลายครั้ง แต่ก็รอดมาได้ตลอด และตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่ามังกรหน้าไหนที่กล้าเข้ามาต่อสู้กับฉัน พวกมันจะได้กลายเป็นผุยผงทั้งหมด ชายผมขาวก็ได้บอก ตลอดสิบปีที่ผ่านมา ฉันต่อสู้มาโดยตลอด จนดาบเงินกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ซึ่งนั่นก็ไม่มีอะไรเหมาะไปกว่าการล่ามังกรอีกแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะมอบความเจ็บปวดอย่างมหาศาลให้กับร่างกาย แต่ฉันก็เมินและต่อสู้เรื่อยมา ผ่านไปห้าปีร่างกายก็ประสานกับดาบเงินได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้ร่างกายกลายเป็นอาวุธที่ปล่อยจิตเงินออกมา ผ่านไปอีกสามปีก็ค้นพบวิชาที่จะทำให้จิตเงินภายในตัวเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ผ่านไปอีกปีก็สามารถควบคุมจิตเงินได้ดั่งใจ และสิบปีต่อมาฉันก็ก้าวข้ามเขตแดนของมนุษย์ และทำให้วิชาการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งในตอนนี้ฉันก็มอบให้กับตัวฉันในอดีตที่ไม่มีความแข็งแกร่งไปแล้ว ซึ่งพลังนั้นก็คือพลังสูงสุดในการทำลายมังกร มันคือวิถีการต่อสู้จิตเงิน และในตอนนี้พลังของแร็กน่าก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก กิมเวลเต้ที่เห็นแบบนั้นก็รู้ถึงความแข็งแกร่งที่อยู่ภายในตัวของแร็กน่า จากนั้นกิมเวลเต้ก็ปลดปล่อยพลังเวทที่อยู่ในเลือดออกมากลายเป็นมังกรร่างสมบูรณ์ และร่างนี้ก็สามารถปล่อยเปลวเพลิงอันทรงอานุภาพออกมาได้ แต่แร็กน่าก็ไม่สนใจอะไร ทำการใช้พลังจิตเงินแช่แข็งกิมเวลเต้พร้อมกับที่ใช้นิ้วดีดจนกิมเวลเต้สลายไป เลโอที่เห็นแบบนั้นก็ได้เรียกแร็กน่า แร็กน่าที่ได้สติก็รีบเข้าไปกอดเลโอด้วยความดีใจที่สามารถปกป้องเธอเอาไว้ได้ เลโอที่เห็นแบบนั้นก็บอกฉันยังมีชีวิตอยู่นะ ฉันยังไม่ตายซะหน่อย นายคงจะพยายามมากเลยใช่ไหม แร็กน่าก็ได้บอกคนที่พยายามจริงๆไม่ใช่ฉัน คนคนนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้ว ตัดมาในอนาคต สาวผมแดงก็ได้ถามชายผมขาว นี่นายตายทั้งยืนเลยอย่างนั้นเหรอ ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าคริมสัน ฉันบอกแล้วไงว่ามันมีสิ่งที่ต้องแลกมา ตัวนายในอดีตก็อยู่ได้ไม่นานนักหรอก คริมสันก็บอกโลกที่มังกรทุกตัวจะถูกฆ่า ฉันนั้นก็คาดหวังตัวฉันและตัวนายในอดีตอยู่เหมือนกัน ที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับอดีตของพวกเราแล้วนะ ตัดมาที่ปัจจุบัน ในวันนี้เมืองทุกเมืองของอาณาจักรเลเซ่ก็ถูกมังกรเข้าโจมตีจนล่มสลายไปจนหมด และวันนี้สำหรับพวกมังกรก็เป็นวันที่ยมทูตถือกำเนิดขึ้นมาเช่นกัน หลายวันผ่านไปมังกรก็ถูกจัดการไปจนหมด เหลือไว้เพียงซากปรักผักพังและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งเลโอกับแร็กน่าก็ได้รับการช่วยเหลือจากไซ ไซก็ถามพวกเราจะเอายังไงกันต่อดี แร็กน่าก็ได้บอกเลโอกับไซให้ออกจากอาณาจักรนี้ไปซะ ถ้าออกจากพรมแดนไปได้ก็ปลอดภัยแล้ว ไซที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม นายใช่แร็กน่าจริงๆหรอ เพราะหมอนั่นที่ฉันรู้จักเป็นคนไร้พรสวรรค์ไร้ฝีมือ เป็นคนเหยาะแหยะเท่านั้น แต่ที่ฉันเห็นในตอนที่นายสู้กับมังกรนั่นมันหมายความว่ายังไงกัน แต่แล้วจู่ๆแร็กน่าก็สลบไป เลโอที่เห็นแบบนั้นก็คิด ที่เก่งได้ขนาดนั้นคงจะเป็นผลมาจากความพยายามอย่างหนักละนะ ในขณะเดียวกันคงจะทำให้กังวลและแบกรับเป็นอย่างมาก แต่แล้วในระหว่างนั้นก็มีฝูงมังกรบุกเข้ามาโจมตีที่เมืองอีกครั้ง เลโอที่เห็นแบบนั้นก็รีบออกไปจัดการกับมังกร ตัดมาที่คริมสัน คริมสันก็ได้บอกเอาล่ะมาเจอกับฉันสิแร็กน่า นั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้น
始まりだ。